ที่เธอนั้น ต้องเจอสิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้า
ถาม ผมสามารถบริจาคเงินให้ผู้ที่เดือดร้อนครั้งละเป็นร้อยเป็นพันบาทได้โดยไม่เสียดายเลย แต่จะเสียดายมากถ้าต้องจ่ายเงินแค่10 บาทซื้อขนมมาเลี้ยงเพื่อนร่วมงานซึ่งชอบกินขนมจุบจิบ เพราะรู้สึกว่าเป็นการผลาญเงินโดยเปล่าประโยชน์ช่วยแนะอุบายแก้ไขความตระหนี่ในเรื่องนี้ให้ผมด้วยครับ กำลังใจในการให้ทานแต่ละครั้งอย่างไรก็ไม่มีทางเท่ากันหรอกครับเพราะทุกการให้ทานจะยืนพื้นอยู่บนความคิด และความคิดก็เป็นสิ่งบังคับไม่ได้ต้องถูกปรุงแต่งขึ้นมาด้วยปัจจัยหลายอย่าง โดยมากถ้าคุณยังไม่มีน้ำจิตตามอุดมคติพุทธ คือเผื่อแผ่ได้แบบปราศจากเงื่อนไข ยังไม่อาจคิดให้เพื่อเอาความสุขทางใจอย่างเดียวจริงๆก็ย่อมอดเสียดายของไม่ได้ โดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆเห็นแก่กินเอาแต่ได้ชอบของฟรีแต่ไม่ชอบให้อะไรใครฟรีๆ ความเห็นแก่ตัวของพวกเขาย่อมเป็นคลื่นรบกวนใจคุณชวนให้นึกอยากหวงของตามพวกเขาได้ หรือแม้เพื่อนๆของคุณไม่ใช่พวกเห็นแก่ได้แต่ความคิดของคุณก็อาจติดข้องโดยไม่รู้ตัว เช่นนึกทบทวนว่าคนนั้นคนนี้เคยให้อะไรคุณมาบ้าง ตลอดจนรู้สึกอยู่ในส่วนลึกว่าคุณและเพื่อนที่ออฟฟิศต่างก็มีหน้าที่ทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเหมือนเหมือนกัน มีอิสระในการจับจ่ายใช้สอยเหมือนเหมือนกันถ้าเราต้องเป็นฝ่ายให้ก็เหมือนโดนคนฐานะเดียวกันเอาเปรียบ เมื่อใจเล็งเรื่องได้เปรียบเสียเปรียบก็ต้องหวั่นไหวเหมือนกวนน้ำให้ขุ่นไม่อาจตั้งมั่นเป็นทานที่ใสสะอาดเต็มร้อย แตกต่างจากตอนที่คุณพบผู้ตกทุกข์ได้ยากหรือเดือดร้อนจวนตัว สิ่งที่ออกมาจากเขาย่อมไม่ใช่กระแสความเห็นแก่ตัว แต่เป็นคลื่นความทรมานกายทรมานใจที่อาจปลุกสำนึกแบบมนุษย์ในคุณได้อย่างแรง ความคิดช่วยเหลือจึงเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ ความอิ่มบุญจะไม่ทำให้คุณรู้สึกเสียดายแม้แต่นิดเดียว หากถามถึงอุบายแก้ความตระหนี่ก็ขอให้ถือเอาความอิ่มใจจากการบริจาคแบบไม่เสียดายเป็นทุนตั้งต้นแล้วกันนะครับ เมื่อใดบริจาคอย่างไม่เสียดายมีความแช่มชื่นโสมนัส ให้คิดทุกครั้งว่า ขอความแช่มชื่นโสมนัสนี้จงเป็นน้ำล้างยางเหนียวอันได้แก่ความตระหนี่ที่กุมจิตคุณไว้เหนอะหนะ ครั้งต่อไป ไม่ว่าจะให้ทานแก่คนเดือดร้อนหรือคนที่ยังเห็นแก่ตัวก็ขอให้สังเกตจิตตนเองเป็นหลัก ให้เมื่อใดแช่มชื่นเมื่อนั้นเอาความพอใจกันตรงนั้น หากรู้สึกว่าทำใจไม่ได้ก็อนุญาตให้ระลึกถึงอาการของจิตที่ให้แล้วแช่มชื่น คุณน่าจะจำได้ชัดว่าการสละให้อย่างไม่มีเงื่อนไขเป็นอย่างไร แล้วก็สามารถทำได้อีกแม้กับคนเห็นแก่ตัวอันไม่น่าเป็นที่ตั้งของความแช่มชื่น กล่าวโดยสรุปคือใจคุณเล็งไปที่อะไรเป็นใหญ่ความรู้สึกนึกคิดก็แปรไปตามนั้น หากใช้ใจเล็งใจเล็งที่อาการคิดให้หรือเล็งที่ความเบาสบายเบิกบานตั้งความพอใจในกุศลจิตพิจารณาว่าจิตอันเป็นทานคือของดีที่ให้กับคุณเอง ตลอดจนหมั่นระลึกว่าการฝึกให้ทานจนติดเป็นนิสัยจะพาสบายทั้งวันนี้วันหน้า เช่นนี้ในที่สุดคุณจะไม่คิดเล็กคิดน้อยใจเลิกเล็งความได้เปรียบเสียเปรียบอย่างสิ้นเชิง คนเราทำกรรมทั้งที่เป็นบุญและเป็นบาปอยู่บนความไม่รู้พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า ถ้ารู้เหมือนพระองค์ว่าผลแห่งทานที่ทำเป็นนิสัยแล้วมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่เพียงใด ทุกคนคงให้คนหรือสัตว์อื่นบริโภคก่อนตนเองทุกครั้งเป็นแน่แท้ครับ
สิ่งที่เธอนั้น ต้องเจอสิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริง ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี มันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเองอยากให้ลองดู เรื่องกรรม คือการกระทำของเธอไม่คิดในใจ